บทนำ ตำนานสตรีทไบค์ระดับกลางที่ยังคงมีชีวิต Honda CB400 Super 4 คือหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่เป็นเหมือนตำนานของวงการบิ๊กไบค์ระดับกลาง ด้วยดีไซน์คลาสสิกผสมความทันสมัย และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และมือเก่า CB400 SF ได้สร้างชื่อเสียงมายาวนานในญี่ปุ่นและประเทศอื่น ๆ ในเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยที่รถรุ่นนี้เป็นที่รักของสายคลาสสิกและนักขี่ที่ชื่นชอบความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความดุดัน ขีดขีดขีด เครื่องยนต์ VTEC ที่ตอบสนองได้เหนือความคาดหมาย หัวใจของ Honda CB400 Super 4 คือเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 399 cc แบบ DOHC 16 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำจุดเด่นสำคัญอยู่ที่ระบบ VTEC หรือ Variable Valve Timing and Lift Electronic Control ที่ช่วยปรับเปลี่ยนการทำงานของวาล์วตามรอบเครื่องยนต์ เมื่ออยู่ในรอบต่ำระบบจะทำงานด้วยวาล์วเพียง 2 ชุด ช่วยประหยัดน้ำมันและให้การตอบสนองที่นุ่มนวล แต่เมื่อรอบเครื่องยนต์สูงขึ้นเกิน 6,750 รอบต่อนาทีระบบ VTEC จะเปิดการทำงานของวาล์วครบทั้ง 4 ชุดช่วยปลดปล่อยพลังให้รถเร่งได้เต็มสมรรถนะ เสียงเครื่องยนต์จะเปลี่ยนเป็นโทนที่ดุดัน และอัตราเร่งจะตอบสนองได้ทันใจผู้ขับขี่อย่างชัดเจน ขีดขีดขีด ดีไซน์คลาสสิกที่ผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ รูปลักษณ์ภายนอกของ CB400 Super 4 ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์แบบ Naked Bike ยุค 90s ไฟหน้าทรงกลมถังน้ำมันดีไซน์โค้งมนเบาะนั่งตอนเดียวยาวพร้อมบังโคลนและโครงตัวถังที่ดูแข็งแกร่ง ชวนให้นึกถึงยุครุ่งเรืองของรถจักรยานยนต์ญี่ปุ่นสมัยก่อน แต่ขณะเดียวกัน Honda ก็ไม่ลืมใส่เทคโนโลยีทันสมัยเข้าไป เช่นไฟหน้าเลดมาตรวัดดิจิทัลผสมอนาล็อกและระบบเบรก ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ขีดขีดขีด การควบคุมและสมรรถนะในการขับขี่ CB400 Super 4 มีเฟรมแบบ Double Cradle ที่ให้ความมั่นคงสูงเมื่อเข้าโค้ง และยังช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองหรือลัดเลาะตามทางเขา ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังคู่จากโชวะที่สามารถปรับระดับได้ทำให้ขี่ได้นุ่มนวลและมั่นคงแม้ในพื้นผิวถนนที่ขรุขระ น้ำหนักตัวรถประมาณ 200 กิโลกรัม ให้ความรู้สึกหนักแน่นแต่ไม่เทอะทะ ขี่ง่ายแม้ในสภาพจราจรที่หนาแน่น นี่คือจุดที่ทำให้หลายคนเลือก CB400 SF เป็นรถสำหรับใช้งานจริงจังในทุกวัน ขีดขีดขีด ความนิยมและสถานะในวงการบิ๊กไบค์เมืองไทย แม้ว่า CB400 Super 4 จะไม่ได้ผลิตเพื่อจำหน่ายทั่วโลกอย่างแพร่หลาย แต่ในกลุ่มนักขี่บิ๊กไบค์ทั่วเอเชีย โดยเฉพาะในประเทศไทยรถรุ่นนี้ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ทั้งในตลาดมือหนึ่งที่นำเข้าจากญี่ปุ่น และตลาดมือสองที่ยังคงมีความต้องการสูง ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานอะไหล่หาง่าย และค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงจนเกินไป นอกจากนี้ CB400 SF ยังถูกยกย่องว่าเป็น รถครู หรือรถสำหรับฝึกฝนพื้นฐานของผู้เริ่มต้นเข้าสู่โลกของบิ๊กไบค์ด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่ไม่รุนแรงเกินไป แต่ให้feeling การขี่ที่ครบเครื่อง สมดุลระหว่างความสนุกความปลอดภัยและความมั่นคง ขีดขีดขีด สรุป Honda CB400 SF คือไบค์ที่ไม่เคยล้าสมัย ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย Honda CB400 Super 4 ยังคงครองใจนักขี่ด้วยความเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยพลัง เทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อนแต่ใช้งานได้จริง พร้อมความเชื่อมั่นจากประวัติศาสตร์และคุณภาพระดับตำนาน หากคุณกำลังมองหารถที่ขี่สนุกขี่ง่าย และมีเสน่ห์ในทุกมุมมอง CB400 SF อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังตามมาหาอยู่ก็เป็นได้